แต่ว่าจะให้ทุกคนได้สวมตัวตนที่เป็นเราจริงๆ แล้วทำทุกอย่างทั้งคิดทั้งทำทั้งปฏิบัติทั้งลงมือที่ให้ทุกคนน่ะแบบไม่มีข้อจำกัด ไม่ต้องคิดว่าเราเป็นเราอะแต่คิดว่าเราคืออาจารย์เต้ยอะอะไรที่เราจะ action ตอนนั้นบ้างก็จะทำให้ทุกคนอะเวลากลับบ้านไปนั่งเทรดอะเขาจะรู้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเขาคืออาจารย์เต้ยนะ เขาไม่ใช่เขา อธิบายก่อนคือ Boost Camp เนี่ยคำว่า Boost Camp เลยนะคะ มันคือโปรแกรมอบรมหรือว่าค่ายฝึกฝนปฏิบัติเกี่ยวกับทักษะหนึ่งอะค่ะ มันคือการติวเข้มอย่างเข้มข้นในทักษะการเทรดทำค่ายนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้คนที่เข้าร่วมอะค่ะมีการพัฒนา skill บางอย่างเนี่ยได้อย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งจะมีการแบบลงมือทำจริง การปฏิบัติอย่างเข้มข้นใช่ไหมคะ แล้วมันจะเน้นที่ทักษะหรือว่า skill set แบบเข้มข้นจริงๆ เน้นการลงมือทำจริง เน้นการปฏิบัติจริงค่ะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะทำเพราะว่าต้องการให้ผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยมีการพัฒนาด้าน skill set เนี่ยอย่างรวดเร็วด้วย จะเป็นเรื่องของการเทรดแบบเป็น skill set ในการเข้าเทรดแบบเป็นท่าไม้ตายของพี่เลย ที่มีการรวม trick รวมท่าทั้งหมดมันอยู่ใน Boost Camp สมมติว่าวันนี้ ทุกคนนะอาจจะแบบเทรดทองเป็นอย่างเดียว บางคนนะอาจจะไม่มีความรู้เยอะเลยนะเพิ่งเข้ามาเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะเนื้อหาเนี่ย จะสอนทั้งหมดเลย ที่พี่ดูอะไร วิเคราะห์อะไร แล้วตัดสินใจในการเข้าเทรดยังไง ที่สำคัญคือเราจะมีการถอดโมเดลลิ่งนะคะโมเดลลิ่งของความสำเร็จก็คือว่าคนสำเร็จที่เขาเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยกระบวนการคิดกระบวนการวางไม้ กระบวนการที่เขาแบบ money management และตัดสินใจในการเข้าเทรดเราจะทำยังไงให้เราอ่ะเป็นแบบนั้นและคมแบบนั้นนะก็จะมีทุกขั้นตอนในการแบบทำแบบเนี้ยคือถอดมาให้ทุกคนเห็นแบบชัดเจน แล้วทุกคนจะได้ copy สิ่งนี้ไป ใครที่ไปอ่ะได้การ์ดใบสุดท้ายนี้ไปอ่ะก็คือจะเป็นท่าไม้ตายที่ทุกคนอ่ะสามารถ copy การตัดสินใจการ confirming ที่ยอดเยี่ยมจาก Bootcamp ไปได้ เขาเรียกว่าใจของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนาะซึ่ง ทุกคนเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์บางคนก็แบบมีความเชื่อในเรื่องนี้แต่ยังเชื่อไม่สุด บางคนเนี่ยเห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จนะในอาชีพนี้นะ แต่คือในระหว่างวันอะ เขาลืมภาพนั้นไปแล้วเขาบอกเนี่ยพอหลับตาเห็นนะ แต่ในระหว่างวันอะภาพนั้นไม่ได้อยู่กับเขาตรงนั้นเลย ในระหว่างวันเขาจะเทรดแค่แบบโฟกัสแค่จะเอาตอนนี้อย่างเนี้ยเท่านั้นอะหัวใจสำคัญที่ทำให้เขาทะลุขีดจำกัดก็คือ มันจะเหมือนกับการก๊อปปี้ตัวเราอะใครที่มาใน Bootcamp ใช่ไหมลองนึกภาพตามว่ามีอาจารย์เต้ยอะเข้าไปนั่งสวมคุณอะเป็นวิญญาณของอาจารย์เต้ยอะสวมทุกคนอยู่ใน Bootcamp อะซึ่งอันเนี้ยไม่เคย ทำแบบเรื่องนี้มาก่อนเหมือนกัน แต่ว่าจะให้ทุกคนอะได้สวมตัวตนที่เป็นเราจริงๆ แล้วทำทุกอย่างทั้งคิดทั้งทำทั้งปฏิบัติทั้งลงมือที่ให้ทุกคนอะแบบไม่มีข้อจำกัดเลยแบบเหมือนกับว่า ไม่ต้องคิดว่าเราเป็นเราอะแต่คิดว่าเราคืออาจารย์เต้ยอะอะไรที่เราจะ action ตอนนั้นบ้าง ซึ่งเราจะมีการถ่ายทอดเรื่องนี้ลงไป แล้วฝึกจริงทำจริง จะทำให้ทุกคนอะเวลากลับบ้านไปนั่งเทรดอะเขาจะรู้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเขาคืออาจารย์เต้ยนะ เขาไม่ใช่เขา เขาคือเทรดเดอร์มืออาชีพนะ เขาคือเทรดเดอร์ที่แบบเทรดประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนนะ เหมือนกับว่าเราฝังชิปที่สำคัญเข้าไปให้กับทุกคนที่อยู่ใน Boost Camp เลย ต่างมากค่ะ เพราะว่า Boost Camp เนี่ยเราเน้น skill set อย่างเข้มข้น เน้นการปฏิบัติอย่างเข้มข้น เพื่อให้คนที่เข้าเนี่ยมีการพัฒนาในการเทรดอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีผลลัพธ์อย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ ส่วน Bravo Camp อะค่ะ เราเน้นเรื่องของภายใน ที่ลึกซึ้งมากๆค่ะ เราเน้นเรื่องของ mindset เราเน้นเรื่องของแบบการเติบโตระยะยาว เราเน้นแบบเรื่องของอาชีพนี้ เราเน้นเรื่องของชีวิตค่ะ เราเน้นเรื่องของแบบการอยู่ร่วมกันในสังคมนะ Bravo Camp ก็จะทำให้เราอะมีความแบบเข้าถึงตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องความสุข ซึ่ง Bravo Camp อะสอนเรื่องนี้ค่ะ สอนให้เราเป็นความสุขอะค่ะ เป็นความสุขที่เดินไปตรงไหนเราคือความสุขที่เคลื่อนที่ได้ และทุกๆอย่างที่เราทำก็จะออกมาด้วยดี เพราะเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำในทุกๆเรื่องค่ะ ก็จะเห็นว่าตัวเองเนี่ยได้การ์ดพรีเมียม <laughs> การ์ดท่าไม้ตายกลับไปอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ เขาจะรู้ว่าเขาอะเป็นคนที่มีท่าไม้ตาย confirming ที่แบบโคตรเจ๋งในการเทรด เขาจะมีความมั่นใจในการเทรด เขาจะเป็นคนที่ปล่อยวางภาวะอารมณ์ได้ เขาจะเป็นคนที่เข้าใจในการเทรด เขาจะเป็นคนที่แบบพอเจอกราฟมาต่อให้กราฟเนี่ยมาถึงจุดที่เขารอเขาเทรดแต่เขาไม่ได้ของ เขาจะนั่งชิล แล้วก็รู้สึกมีความสุขกับภาพที่เขาเห็นตรงหน้าได้ เขาจะเป็นคนที่มีความสามารถในการเทรดที่สามารถเทรดได้อย่างยั่งยืน และสามารถทำกำไรได้ในทุกๆวันที่เขาต้องการที่จะเทรด เขาจะเป็นคนที่แบบอยากจะเทรดตอนไหนก็ได้ทุกครั้งที่เปิดกราฟมาเจอจุดเข้าเทรดและทำกำไรได้เสมอ เขาจะเป็นเทรดเดอร์ที่มีความสุขค่ะ Bootcamp เหมาะกับทุกคนที่ต้องการเป็นเทรดเดอร์ ไม่ว่าคุณตอนนี้นะเป็นคนที่เทรดอยู่ในตลาดอยู่แล้ว หรือเป็นมือใหม่ หรือเป็นคนที่เพิ่งเริ่ม เป็นคนที่แบบไม่รู้อะไรเลย ก็สามารถมา Bootcamp ได้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้าหากว่าสนใจสามารถสอบถามทักเข้ามาหาทางแอดมินของเพจเราได้เลยนะคะ